ทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่2ของเดือนพฤษภาคม 2533 วันที่ 5วันนี้ก็จะพูดเรื่องพระสกิทาคามี ดูหนังสือมาหลายเล่ม พระโสดาบันท่านมีคำอธิบายพระอนาคามีมีคำอธิบาย พระอรหันต์มีคำอธิบายแต่พระสกิทาคามีไม่มีคำอธิบาย เมื่อวานนี้ดูหนังสือของช้างเป็นรายกาศ เหมือนกัน ไม่มีคำอธิบาย แต่จะเรียนบอกว่าเหมือนกัน ที่นี่นะ หาตำราไม่ได้ เรียนมาก็เช่นเดียวกัน ตำราเรียนก็บอกว่าพระโสดาบันสกิทาคามีคล้ายคลึงกัน แล้วว่าพระสกิทาคามีตัดราคะ ความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงและโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงให้เบาบางลง ไม่อธิบายไว้ วันนี้ก็จะขออธิบายไม่ใช่แก้หนังสือนะ ไม่ใช่แก้เขา แต่ขึ้นไปถามพระท่าน พระอะไรวะพระที่หลังตู้ นะ ขึ้นไปถามพระที่หลังตู้เอาตู้วางไว้ นะ ท่านบอกว่าควรจะมีคำอธิบาย พระสกิทาพระโสดาบันขั้นเอกวิธี คือทั้งสามขั้นนะโคลังโคละสัตตะปตุปรมะ และเอกวิธี ฉันไม่รู้เรื่องเลยนะ ขั้นมามีอ่อนมามีอย่างกลางมามีเข้ม ท่านบอกว่าอยู่ขั้นสมถะภาวนามาก มีปัญญาเล็กน้อยมีสมาธิไม่พอสมควร แต่มีศีลบริสุทธิ์มีกบฏจิตบริสุทธิ์ สำหรับพระสกิทาคามี เริ่มใช้ปัญญาเป็นเรื่องตัดโลภะความโลภตัดโทสะความโกรธตัดโมหะความหลง พระโสดาบันเห็นว่าเป็นการยับยั้ง คือไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม นี่เป็นการยับยั้ง ความโกรธยังมี แต่ว่าไม่พยาบาทไม่จองล้างจองผลาญ ความหลงยังมีแต่ไม่ลืมความตาย ก็ลงความว่าจะใช้กำลังสมาธิสูงกว่าปัญญา ปัญญาใช้เล็กน้อย พอเข้าเขตสกิทาคามี ก็มาพิจารณาโทษของความโลภ คำว่าโลภตัวนี้นะ ไม่หมายความว่าอยากรวย ไม่ใช่ โลภนี่ไม่ใช่อยากรวย คืออยากโกงเขา อยากขโมยของเขาอยากแย่งเขาอยากปล้นเขา ในเป็นต้นเป็นโลภโลภะความโลภใช่ไหม โทสะความโกรธพระโสดาบันยังมีความโกรธเต็มที่ แต่ไม่จองล้างจองผลาญ ตอนนี้พระสกิทาคามีหาทางตัดความโกรธ ตัดความโกรธให้เบาลงกว่าพระโสดาบัน พระโสดาบันยังมีความหลงในความสวยงามเต็มที่ พระสกิทาคามีตัดให้ลดตัวลง เพื่อความสวยตัดลดลง ความหลงตัดลดลง ก็ลงความว่า พระสกิทาคามีก็ต้องมีกรรมฐานคู่กับกำลังใจ สำหรับพระโสดาบันทะเลวิธีนั้น ถ้าทำถึงแล้วนะ ถ้าถามพระพุทธเจ้าท่านจะตอบว่า แต่อย่างนี้เรียกพระโสดาบันละเอียด พระโสดาบันมีสามขั้นขั้นหยาบขั้นกลางขั้นละเอียด อันนี้พระสกิทาคามีตัดให้เบาลงไป ก็มาพิจารณาเห็นโทษแห่งความโลภคืออยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่น ว่าที่เรายับยั้งนั้นเป็นแค่ยับยั้งจิตยังคิดอยู่ จิตเห็นแล้วก็ชอบใจ เห็นทรัพย์สมบัติคนอื่นแล้วก็ชอบใจยังใช้ไม่ได้ ให้ลดกำลังลงให้ทางความเขาชอบใจน้อยลงไปหรือหมดลงไป ก็มาพิจารณาถึงโทษในความโลภ ถ้าจิตยังมีความโลภอยู่ ถึงแม้ว่าจะยับยั้งกำลังใจอยู่ ไม่หยิบทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรมก็ตาม แต่ความวุ่นวายของจิตก็ยังมี ท่านจึงหาทางตัดความโลภ พิจารณาโทษของความโลภมันมีขึ้นมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ ก็จะพิจารณาเห็นว่ามันเป็นแต่ความทุกข์ไม่เป็นความสุข แต่ความรู้สึกอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลใดขึ้นมาแล้ว กินไม่ได้นอนไม่หลับ ไม่อยากจะได้แต่คิดอยากจะได้ถึงแม้มือจะไม่หยิบ แต่คิดจิตที่จิตมันยังคิด ก็ต้องตัดที่อารมณ์ แต่คิดว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมด เท่าที่เรามีอยู่เราหาได้ก็พอแล้ว สามารถทรงตัวได้ ถ้าได้มามากกว่านี้โดยสัมมาชีวะไม่เป็นของสำคัญเป็นความดี ถ้าได้มาด้วยอำนาจของมิจฉาและมิจฉาอาชีวะ ได้มาในทางที่ผิด เป็นลักเขาขโมยเขาก็ตาม จิตใจมันก็เร่าร้อน และอีกประการหนึ่ง ความโลภอย่างนี้เกิดขึ้นเป็นการสร้างศัตรู ทรัพย์สมบัติของใครใครก็รัก ทรัพย์สมบัติใครใครก็หวงแหน ในเมื่อเราไปเอาทรัพย์สมบัติของเขา เจ้าของเขาหวงเราก็สร้างศัตรูให้เขาเกลียด ในเมื่อเรามีคนเกลียดเรามีความทุกข์ ค่อยๆตัด นะ ทีนี้วิธีแก้ความโลภคือว่าให้ทานเป็นเครื่องแก้ แทนที่เราจะรับจะเอาของเขามาเราก็ให้แทน การให้ทานเป็นการตัดโลภะความโลภพิจารณาถึงความสุขของการให้ทาน คนที่ให้ทานแล้วย่อมเป็นที่รักเขาคนก็รัก คนที่รักเป็นหนึ่งคน แต่ว่ารักเราหลายคน เพราะอะไร ในบ้านนั้นมีกี่คน ถ้าเราให้ของชิ้นหนึ่งกับคนในบ้านนั้นหนึ่งคนแต่คนในบ้านทั้งหมดมีส่วนได้หมด คนในบ้านทั้งหมดก็เป็นที่เขาก็รักเรา เราย่อมเป็นที่รักของเขา และประการที่สองถ้าบุคคลคนนั้น เขามีเพื่อนฝูงกี่คน มีพวกพ้องเท่าไร และเมื่อเขาเห็นว่าเราเมตตาสงเคราะห์เพื่อนของเขาเขาก็รัก ในเมื่อเราให้ของเขาเราให้เขา ความรักก็เกิดขึ้น ประการที่สอง นอกจากความรักแล้วชื่อเสียงก็พุ่งขจรไป ในเมื่อเรามีเมตตาจิต มีการสงเคราะห์ ต่างคนก็ต่างร่ำลือกันว่าคนนั้นเขาดีนะ เรามีความทุกข์ความยากอะไรก็ตามเขาสงเคราะห์เรา ถ้าคนมาที่สุดเวลาตายไม่หลงตายทำไมเพราะเวลาตายไม่ลงอบายภูมิ ความจริงมันมีสี่ข้อนะจะลืมไปข้อ ไม่ได้นึกไปจะพูดนะ ถ้านึกไปจะพูดของคนตำรามาแล้วนะนี่ไม่ได้นึก ก็ลงความว่าพระสกิทาคามีหาทางตัดความโลภ หนึ่งเห็นโทษของความโลภ แต่การที่สองเห็นคุณของการให้ ถือการให้เป็นสำคัญ แต่ว่าบุคคลใดก็ตามถ้ามีทุกข์มาเราสงเคราะห์ก็ไม่เกินวิสัยของเรา ถ้าสงเคราะห์ด้วยวัตถุไม่มีก็สงเคราะห์ด้วยปัญญาให้การแนะนำ การทำอย่างนี้จะทำให้ความรู้สึกของความโลภบรรเทาลงกว่าพระโสดาบัน ซึ่งพระโสดาบันไม่แค่ยับยั้ง ไม่หาทางตัด ประการที่สองการตัดโทสะให้เบาบางลง พระโสดาบันยังโกรธจัดนะแต่ว่ามันไม่เลยบาป มาถึงพระสกิทาคามีต้องโกรธน้อย วิธีที่ให้โกรธน้อยก็มีทางมีสองทางคือหนึ่งพรหมวิหารสี่ พระสงฆ์ก็ศีลสี่ พรหมวิหารสี่เรื่องสี่ยกหนึ่งความรัก เมตตาความรัก กรุณาความสงสาร มุทิตาในจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครให้ใครไม่ดีพอยินดีด้วย ด้วยขาวางเฉย อันดับแรกถือว่าคนและสัตว์ทั้งหมดที่มีชีวิต ย่อมรักทรัพย์สินของตนเหมือนกัน รักตัวเองเหมือนกันเหมือนกับเรา เราไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายร่างกายเราเราก็ไม่ทำร้ายร่างกายเขา ถ้ามีความรักก็มีความสงสารในเขาเสมอกับเรา นี่หลังจากนั้นก็คิดต่อไปว่า ความรักความสงสารจะมีได้เพราะอะไร ก็ต้องหนึ่งทานการให้ การให้ทานย่อมมีปัจจัยเกิดความรัก สองปิยวาจาการพูดดี พูดไพเราะพูดที่ชอบใจผู้คนรับฟัง อย่างนี้เป็นที่ชอบใจคนผู้รับฟัง ในเมื่อมีแต่คนชอบไม่มีคนทำเราโกรธ โทสะก็ไม่มี สามารถตัดจริยา ช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกัน ที่สมานัตตาไม่ถือตัวไม่ถือตน ลงความวิธีระงับความโกรธก็ได้แต่พรหมวิหารสี่คือหนึ่งเมตตาความรักสมนาความสงสาร คือถ้าอยากจะสร้างความรักให้มั่นคง ก็ต้องอาศัย สังหาวัตถุสี่ประการคือหนึ่งทานการให้ รู้จักให้ไว้เสมอ ประการที่สองพูดดี ถึงแม้จะไม่ชอบใจบ้างพยายามพูดให้ดี ไม่พยายามพูดกระแทกแดกดัน ประการที่สามใครขัดข้องในการงานเราช่วย เหลือการงานของเขาประการที่สี่ไม่ถือตัวไม่ถือตน ในเมื่อทำได้อย่างนี้ความโกรธก็บรรเทาตัวลง เพราะอะไรเพราะว่ามีแต่คนรัก คนที่ทำให้เราโกรธหาได้น้อย แต่ยังไม่หมดนะ ถ้าสกิทาคามีมีความรักความโลภยังมีอยู่ ความโกรธยังมีอยู่ แต่ว่า ไม่รุนแรงเหมือนพระโสดาบัน เบากว่าพระโสดาบัน ต่อมาก็เป็นวิธีบรรเทาความหลง ความหลงผิดแต่ว่าโสดาบันไม่ยังมีการร้องไห้ เพราะความเสียใจ ยังมีความโกรธเพราะการไม่ชอบใจ เพราะฉะนั้นจึงมีความหลงในร่างกายจึงต้องการความสวยสดงดงาม สำหรับพระสกิทาคามี ต้องตัดความหลงให้ลดตัวลง พิจารณาหาความเป็นจริงว่าคนเราทุกคนเกิดมาแล้วมีอะไรบ้าง ในเมื่อความเกิดมีอยู่ความแก่ก็ต้องมี เกิดกับแก่ก็เป็นของคู่กัน ขณะที่ทรงตัวอยู่ความป่วยไข้ไม่สบายก็ย่อมมี การพลัดพรากของรักของชอบใจก็ย่อมมี ในที่สุดความตายก็เข้ามาถึง ฉะนั้นการที่คิดว่าจะทรงตัวตลอดกาลตลอดสมัย หลงไหลใฝ่ฝันในรูปโฉมนงพรรณของตัวเองก็ตามในคนอื่นก็ตามบรรเทาตัวลง เพราะว่าคนทุกคนไม่มีความเที่ยง มีแต่อนัตตาไม่มีอัตตา นั่นก็หมายความว่าเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเริ่มต้นเป็นเด็กเล็ก ความทรงตัวเป็นเด็กเล็กก็ค่อยคลายตัวลง ต่อมาก็เป็นเด็กใหญ่ ต่อมาก็เป็นหนุ่มเป็นสาว จากเป็นหนุ่มขณะที่เป็นหนุ่มเป็นสาวนี่ไม่อยากเคลื่อนอยากจะทรงตัวอยู่ แต่ร่างกายก็ไม่ทรงตัว ต่อไปก็เข้าความแก่เข้ามาถึงแก่น้อยๆจนตั้งแก่มาก ในที่สุดความตายก็เข้ามาถึง แต่เมื่อความจริงของขันธ์ห้าคือร่างกายเป็นอย่างนี้ เราจะหลงไหลใฝ่ฝันในร่างกายเพื่อประโยชน์อะไร ให้คิดไว้เสมอว่าวันนี้เราหนุ่มเราสาว จากวันหนึ่งข้างหน้าเราถึงความแก่ วัยย่อมเคลื่อนไหวไปเสมอลอยไปตามกาลเวลา พอเวลาล่วงไปความแก่ก็คืบคลายเข้ามาเท่านั้น ในที่สุดความแก่เข้ามาถึงความทุกข์หนักก็เกิดขึ้น หูฝ้าตาฟางฟันหัก เรื่องขาเดินไม่สะดวกอย่างเป็นต้นนะ มันก็เกิดอาการของความเป็นทุกข์ รวมความว่าพระสกิทาคามี ตัดความหลงจากร่างกายตัวเองก่อน ร่างกายคนอื่นไม่มีความสำคัญ เมื่อตัดร่างกายตัวเองได้แล้วก็ตัดร่างกายคนอื่นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่จะเห็นแต่คนอื่นเขาแก่ใช่ไหม ตัวเห็นยังไม่แก่ ที่พระท่านเทศน์บอกว่าแก่บนแก่ล่างกลางไม่แก่ เข้าใจไหมให้ตาม กลางคือใจ แก่บนผมหงอก หูฝ้าตาฟางฟันหักหนังเหี่ยว แก่ล่างเดินไม่ค่อยจะไหวขาก้าวไม่ออกแต่กลางคือใจไม่ยอมแก่ไม่มองเห็นตัวเอง คือไม่พยายามส่องกระจก ถ้าตำนานส่องกระจกก็ตกใจ ที่ว่าผีมาหลอกกูไงวะ ความจริงกูหนุ่มคนนี้กูสาวคนนี้วะ เห็นตัวเองเรานึกว่าผีหลอก ต้องส่องบ่อยๆนะ วันนี้แก่เท่านี้ทำดีแล้วถ่ายรูปก็ดี วันนี้ถ่ายรูปไว้จดวันเวลาไว้ที่สักปีหนึ่งถ่ายครั้งหนึ่งแล้วมาเปรียบเทียบกัน ถ้าอีกปีหนึ่งก็ถ่ายครั้งถ่ายปีละครั้งถ้ารูปมาเรียงกันเข้า เห็นความเปลี่ยนแปลงของรูป แต่เมื่อเห็นความเปลี่ยนแปลงของลูกได้เราใส่ความหลงให้มันเทาลง รวมความว่าสัพพะสกิทาคามี ต้องตัดโลภะความโลภ ด้วยภัยการให้ เห็นโทษของความโลภเห็นอานิสงส์ของการให้ ตัดโทสะความโกรธ ด้วยพรหมวิหารสี่ อันนี้ถ้าพรหมวิหารสี่ไม่เป็นที่ชอบใจของบุคคลบางคน เพราะว่าถ้าเราเจริญพรหมวิหารสี่แล้วมันขลุกขลักต้องคิดมาก คิดว่าเราต้องรักเขา เราต้องสงสารเขา เราต้องทำใจเป็นกลางเราต้องเป็นเบกขาวางเฉย จิตมันมุ่นคนบางคนไม่อยากจะคิดบางคนก็ชอบคิดบางคนไม่ชอบคิด ที่สำหรับที่ท่านไม่ชอบคิดก็ใช้สมาธิแทน สมาธิก็คือว่าใช้กสิณสี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นกสิณสีแดงกสิณสีเหลืองกสิณสีขาว และกสิณสีเขียว เอาอย่างใดอย่างหนึ่งเริ่มตัดโทสะความโกรธ ตัวอย่างในสมัยพระเจ้า มีพระลูกชายในช่างทอง ไปบวชในสำนักของพระสารีบุตร เธอเป็นคนหนุ่มด้วยและเป็นคนรวยด้วย พระสารีบุตรก็มีความเข้าใจว่าคนหนุ่มก็ดีคนรวยก็ตามทั้งสองอย่างร่วมกัน อาจจะหนักเรื่องราคะความรัก ก็ให้อสุภกรรมฐานเจริญ ท่านเจริญอสุภกรรมฐานได้3 เดือน1 พรรษา ไม่มีผลแม้แต่น้อย ต่อมาออกพรรษาแล้วคิดในใจว่า ชายคนนี้พระองค์นี้คงไม่ใช่วิสัยเราที่จะฝึกได้ต้องเป็นวิสัยพระพุทธเจ้า จึงพาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า กราบเรียนให้ทรงทราบว่าสอนกรรมฐานได้ทรงกรรมฐานมา3 เดือน เธอไม่สามารถได้ผลอะไรเลย พระเจ้ามองเห็นก็เข้าใจว่าคนนี้ไม่ใช่ราคะจริตเป็นโทสะจริต พระเจ้าจะบอกสารีบุตรว่าสารีบุตรตาดูก่อนสารีบุตร คนบุตรผู้มีศรัทธา ที่มาถึงตถาคตช่วยไม่ได้และไม่มีเธอจงกลับ ส่งให้สารีบุตรกลับ เมื่อพระสารีบุตรกลับแล้วพระเจ้าก็ทรงให้กรรมฐานกับลูกชายพระลูกชายในช่างทอง ทรงนิมิตดอกบัวทองคำก็ดอกหนึ่ง ให้เป็นสีแดง บอกให้พระองค์นั้นไปนั่งหน้าวิหาร ไปนั่งในกองทรายให้มูลทรายขึ้นแล้วก้านบัวปักลงไป ให้ลืมตามองจ้องมองจำภาพสีแดงไว้ แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดง ให้ภาวนาว่าเตโชกสินังเตโสสินัง ให้โลหิตกสินัง ที่พูดผิดนะ โลหิตกังกสินัง แปลว่าผ้าสีแดงผ้าสีแดงนึกในใจก็ลืมตามาดู เห็นภาพสีแดงชัด หลับตาภาวนาใหม่ พอจิตใจเดินลางไปก็ลืมตามาดูใหม่ทำอย่างนี้ 2-3 รอบ ต่อไปจิตก็ทรงตัว ภาพก็เห็นชัดลอยอยู่ข้างหน้า สามารถบังคับให้สูงก็ได้ต่ำก็ได้ไปอยู่ซ้ายก็ได้อยู่ขวาก็ได้ ให้เล็กก็ได้ให้ใหญ่ก็ได้ที่ชอบใจ พระพุทธเจ้าอยู่ในมหาวิหารคิดในใจว่าเวลานี้เธอสามารถทรงกสิณสีแดงได้แล้ว แต่ว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอจะเป็นพระอรหันต์ได้ไหม ก็ทรงทราบว่าถ้าไม่ช่วยไม่สามารถจะบรรลุอรหันต์ได้ ก็ตั้งใจช่วย ขณะที่พระองค์นั้นลืมตาดูดอกบัวสีแดง หลับตาดูมันนึกถึงภาพลอยอยู่หน้าเห็นชัด จะนึกให้ใหญ่ก็ได้นึกให้เล็กก็ได้ที่ตอนนี้โทสะบรรเทาตัวลง ต่อมาสมเด็จพระพุทธองค์ ก็ทรงระลึกดอกบัวที่มีสีสดใสให้เศร้าหมอง แทนที่จะแดงจัดก็แดงไม่จัดรู้สึกเก่าลงไป พระองค์นั้นเล่นนิมิตกสิณจนที่ขึ้นใจจนที่จะแต่ลืมตาดูดอกบัวใหม่ เห็นดอกบัวเศร้าหมองไปก็นึกใส่ใจ ก็ที่ดอกบัวได้ผ่องใสมากเวลานี้ก็เศร้าหมองไป ไอ้ร่างกายของเราก็เป็นสภาพเช่นนี้ เวลานี้มันหนุ่ม ตอนนี้เป็นวิปัสสนาญาณนะไม่ใช่เป็นสมถะ เวลานี้มันหนุ่มไม่ช้าก็เศร้าหมองแก่ลงไปตามนี้สำหรับการนึกถึงภาพดอกบัว ที่สดใสแล้วก็มันก็เก่าลงไปก็นึกถึงร่างกายด้วย เพราะร่างกายของเราก็จะค่อยๆเก่าลงไปตามนี้ ในเวลานั้นพระเจ้าเห็นว่าเธอทรงสมาธิตัวนี้ได้ดีมีปัญญาดีขึ้น เรื่องนี้เราเทดอกบัวนั้นกลีบหัก เหลือแต่ฝักนะกับก้าน ถ้าเราลืมตาเข้ามาดูใหม่ นึกในใจว่ามันกินดอกบัวจะเป็นดอกบัวอยู่เวลานี้กลีบหล่นหมดแล้ว เหลือแต่ฝักเหลือแต่ก้าน ร่างกายของเราจะมีสภาพเป็นนี้เช่นเดียวกัน ภายในไม่ช้าร่างกายมันก็จะตาย ในเมื่อร่างกายตายชีวิตจิตใจออกจากร่าง มันก็จะเหมือนกับดอกบัวที่มีแต่ก้านกับฝักแบบนี้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพนั้น นึกในใจต่อไปถึงเรื่องความตายที่เข้ามาถึง ตอนนี้พระพุทธเจ้าก็นึกอันนี้นึกใหม่ ให้ดอกบัวนั้นหัก ไปทอดเล็กทอดน้อยกระจายกระจายทั่วไป พระองค์นั้นมันนึกถึงวิปัสสนาญาณคือความตายความแก่ของตัวความเศร้าหมองของตัวอยู่ ในที่สุดก็ลืมตามาดู เห็นดอกเห็นก้านบัวหัก ฝักบัวกระจัดกระจายเรี่ยไรอยู่นอกเขานึกในใจว่า ต่อไปถ้าร่างกายของเราตายแล้วคือออกจากร่าง ภายในไม่ช้าหนังที่หุ้มลงหมดไปเนื้อที่หุ้มลงหมดไป ตับไตไส้ปอดก็หายไปเหลือแต่กระดูกกระดูกก็จะขาดไปท่อนเป็นตอนเจ็บ ก็จะกระจายเรี่ยไรไปตามนี้ ในที่สุดก็ได้บรรลุมรรคผลด้วยเป็นพระอรหันต์ ที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน ถ้าพระสกิทาคามี ถ้าจะตัดโทสะให้บรรเทาตัวลง ก็ต้องใช้พรหมวิหารสี่หรือว่ากสิณสี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง พรหมวิหารนี่ต้องใช้ทั้งสี่อย่างคือหนึ่งเมตตาความรัก ที่คิดว่ามนุษย์ก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้ทั้งหมด มีความรักในร่างกายของเขาเอง เรามีความรักร่างกายเช่นเดียวเช่นใดเขาก็มีความรักร่างกายเช่นเดียวกัน เราจะต้องมีความสงสาร เราต้องการให้คนอื่นสงสารสงเคราะห์เราเช่นฉันใด เขาก็มีความต้องการให้เราสงเคราะห์เขาเหมือนกัน นี่ประการที่สาม ถ้าเราได้ดี เราก็ดีใจ คนอื่นได้ดีคนอื่นก็ดีใจ แต่จะไม่อิจฉาริษยาเมื่อคนอื่นได้ดีก็ยินดีกับเขาด้วย ประการที่สี่ถ้าสิ่งใดถ้ามันเกินวิสัยที่เราจะหักห้ามได้เราก็จะวางเฉย เราจะไม่ทำลายสิ่งนั้น ให้เป็นได้ด้วยอำนาจกำลังของจิตที่จะที่ยึดที่ยึดยา เราจะวางเฉย คือว่าทำจิตไปเฉยๆอย่างสมมติว่าร่างกายมันป่วยไข้ไม่สบายเราคิดว่าเป็นของธรรมดาในโลกนี้ คนและสัตว์ที่เกิดมาในโลกก็ต้องป่วยเหมือนกันหมด ถ้าความตายจะเข้าถึงก็จะเอาจิตวางเฉยเฉยได้ไหม ต้องเฉยได้นะ เฉยได้ก็ตายเฉยไม่ได้ก็ตาย เราคิดในใจดูว่าความตายเป็นของธรรมดา เราเกิดมาแล้วต้องตายคนอื่นที่เขาเกิดที่หลังเราตายก่อนเราต้องเยอะ เกิดพร้อมกับเราตายก็ตายก่อนเราต้องเยอะ เกิดก่อนเราก็ตายก่อนเราต้องเยอะเมื่อเราจะอยู่คนเดียวยังไงเราก็ต้องตายเช่นเดียวกัน ในที่สุดก็จิตวางเฉยต่อความตายที่เข้ามาถึง แต่ว่าญาติโยมพุทธบริษัททุกคนที่นั่งที่นี่นะ ส่วนใหญ่ต้องการพระนิพพาน จงอย่าใช้อุเบกขาวางเฉยเฉย เฉยก็คือว่าร่างกายมันต้องตาย ถ้าต้องคิดไว้เสมอว่า ร่างกายนี้ถ้าตายแล้วก็ขอให้ตายเป็นครั้งสุดท้าย การเกิดขอให้เกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ความตายตายชาติชาตินี้สุดท้าย การตายต่อไปเกิดต่อไปไม่มีสำหรับเรา เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ทรงอารมณ์ไว้อย่างนี้นะ ถ้าทรงอารมณ์ไว้อย่างนี้ทุกวันให้คิดทุกวันว่าเราจะต้องตาย แต่ความจริงพระโสดาบันนั้นคิดอยู่แล้วนะ ประการที่สองในยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันที่ก็คิดอยู่แล้ว ประการที่สามมีศีลห้าระบบสิบครบถ้วนเราก็มีอยู่แล้ว และประการที่สี่ตัดโลภะความโลภให้เบาลงเราทำแล้ว ประการที่ห้าประตัดโทสะให้เบาลงเราทำแล้ว ต่อไปก็ตัดโมหะความหลง โดยการยอมรับนับถือความตามความเป็นจริง ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาว่าธรรมดาของโลกมีอะไรบ้าง ธรรมดาของโลกคือหนึ่งเกิด สองแก่ สามป่วย สี่พลัดพรากจากของรักของชอบใจห้าตาย คิดไว้เสมอว่าธรรมดาของชาวโลกทั้งหมดมีของห้าอย่างนี้เป็นประจำเราก็เป็นชาวโลกคนหนึ่ง เมื่อเราเกิดขึ้นมาได้แล้วมันก็ต้องแก่ ความแก่ที่สองอย่างคือแก่ขึ้นกับแก่ลง แก่ขึ้นหมายความจากความเป็นเด็กเล็ก แก่ขึ้นมาเป็นเด็กใหญ่ จากเด็กใหญ่เป็นหนุ่มสาวตอนนี้แก่ขึ้น ถ้าต่อไปก็แก่ลง จากหนุ่มเป็นสาวก็เลื่อนไปหาวัยกลางคนนี่แก่ลง ทรุดโทรมลง จากวัยกลางคนก็ไปหาคนแก่ จากแก่ก็ถึงตาย รวมความยอมรับนับถือกฎธรรมดาทั้งหมด พระอรหันต์ทุกองค์มีความรู้เพียงแค่นี้ พระอรหันต์ทุกองค์ยอมรับนับถือกฎธรรมดา และความโศกที่ยังไม่มีกับท่าน ความกลุ้มยังไม่มีกับท่าน พระอรหันต์ไม่มีกลุ้มไม่มีโศก ยังไม่มีความเสียใจ และไม่มีการกระเทือนใจไม่เคยให้ทำให้ไม่ชอบใจ เพราะการยอมรับนับถือกฎธรรมดาอรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยต้นหน้า คนนี้เสียงมันแย่เต็มทีตอนนี้ไปผมดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน